และนี่คือบันไดทางขึ้นไปไหว้องค์พระธาตุช่อแฮนะครับ วัดพระธาตุช่อแฮอยู่ที่จังหวัดแพร่ เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนะฮะ ดูตุงลวดลายสวยทีเดียว นี่คือด้านหน้าโบสถ์นะครับ ผมจะไปไหว้พระในโบสถ์ก่อนอันดับแรก ลวดลายศิลปะดูสวยงามดี นี่นะฮะ เข้ามาข้างในก็จะเจอตุงแขวนหลากสี ดูสวยเลยฮะ แล้วก็พบเจอกับผู้คนมาทำบุญทำทานกันไม่ขาดสายนะครับ ที่วัดแห่งนี้ องค์พระประธานดูงดงามมาก ทองเหลืองอาราม น้อมกายวาจาใจกราบพระไปพร้อมกันนะครับ สาธุ และนี่คือองค์พระธาตุช่อแฮเป็นโบราณสถานอายุพันกว่าปี เจดีย์สีทองเหลืองอร่ามทรงแปดเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสองบุด้วยทองดอกบวบศิลปะแบบเชียงแสน ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือพระเกศาธาตุและพระศอกซ้ายของพระพุทธเจ้า ความเป็นมาของพระธาตุช่อแฮมีสองตำนานดังนี้นะครับ ตำนานแรกในพระราชพงศาวดารกรุงสุโขทัยระบุว่าวัดพระธาตุช่อแฮสร้างขึ้นในระหว่างพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยขุนลัวไอ้ก้อมสร้างเจดีย์ขึ้นที่ดอยโกสิยทะชัดคะบรรพตหรือสถานที่ตั้งพระธาตุช่อแฮในปัจจุบันนี้ และได้นำพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานจากพระมหาธรรมราชา หรือพญาลิไทย เมื่อครั้งเป็นพระมหาอุปราชครองเมืองศรีสัชนาลัยมาบรรจุไว้ใต้ฐานเจดีย์ โดยตำนานที่สองพระธาตุช่อแฮในพระเจ้าเลียบโลกระบุว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่เมืองพลหรือเมืองแพร่ในอดีต ทรงประทับที่ดอยโกสิยทะชัดคะบรรพตหัวหน้าชาวลัวคือขุนลัวไอ้ก้อมได้มากราบสักการะ และพระพุทธองค์ได้แสดงปาฏิหาริย์และได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุก็คือพระเกศาธาตุเป็นที่ระลึก พร้อมทั้งรับสั่งว่าหลังพระองค์เสด็จดับขันปรินิพพานไปแล้ว ให้นำพระบรมสารีริกธาตุพระข้อศอกข้างซ้ายมาบรรจุไว้ณสถานที่แห่งนี้สำหรับชื่อพระธาตุช่อแฮสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากช่อแพร โดยคำว่าแพรมาจากผ้าแพร เชื่อกันว่าชื่อของสถานที่ตั้งองค์พระธาตุคือดอยโกศิยทัชชะบรรพตซึ่งมีความหมายว่าดอยแห่งผ้าแพรอันงดงาม และพระธาตุช่อแฮยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของท่านผู้ที่เกิดปีขานหรือปีเสือนะครับ ใครเกิดปีเสือก็มาไหว้ได้นะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังองค์พระธาตุช่อแฮนะครับ ผมกำลังจะเดินไปไหว้พระเจ้าทันใจ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแห่งนี้นะครับ ผู้คนนิยมมากราบไหว้ ใครมาไหว้พระธาตุช่อแฮก็อย่าลืมมากราบขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจนะครับ มีใครเคยมาไหว้พระธาตุช่อแฮบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย สุดท้ายนี้อนุโมทนารับบุญกุศลร่วมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สาธุแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ